มาเจอตัวกินน้ำครับ นี่ครับแม่มัน มาอีกแม่ครับ แม่ครับโอ้บินไปนี่ครับผม บินเข้าไปนี่ บินเข้าไปนี่ครับ นี่แม่ครับ อีกแม่หนึ่งบินไปนี่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ต้นเดียวสองรังครับนี่หนึ่งรัง นู่นอีกหนึ่งรังครับ แพ็คคู่ครับผม พอดีมารดน้ำครับมาเห็น ข้างไหล่ผมนี่แหละ ตัวกินน้ำตรงนี้ครับ บินขามหัวผมเนี่ยผมเลยดู <laughs> แล้วก็บินไปนู่นรังหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง บินไปนู่นแหละ เดี๋ยวตีกันครับผม เหมือนเดิมครับจุดธูป ตีผึ้งครับ เต็มควรแล้วครับผมสองรังเลย นี่รังน้อยนี่รังใหญ่ครับ อ๋อเดี๋ยวขึ้นตัดกันครับผม ตัดมาแล้วครับผม นี่นมหวาน ปิดตายังสวยครับผม เดี๋ยวสองรัง เดี๋ยวไปดูต้นนู้นนี่ครับผม มันบินไปทั้งนู้นอีก แม่หนึ่งครับเดี๋ยวไปดูกัน พอได้ ไปครับ โอ้โห มาเจอแล้วครับ หลังใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าทุกหลังครับ นี่ครับหลังโอ้หัวน้ำ น้ำอุ้มๆครับ โอ้หลังใหญ่เลย มองเห็นว่า นี่ครับอาจจะย้อนแสงหน่อยครับ ดูต้นแล้วเหมือนจะเอายาก อู้ มองไปเห็น บันไดพอดีเลย <laughs> นี่ อ้าว ก็จุดธูปเหมือนเดิม แล้วก็เยกันเลย บึ๊บ นี่ครับผมรังผึ้งหัวน้ำอุ่มอุ่ม
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวมาตัด กันครับผม โอ้
กดโดน
หัวน้ำปิดตาดีครับผม
ครับขี้เมามาแล้วครับ
ทุก ทุกตาเลย เอาแล้วตัดกันครับผม ตัดโคนก่อน ตัดคอปลายโคนก่อนครับ
ฮะ ไม่เลยไม่
โอ้ รังใหญ่นั่นเนี่ย มาครับ ใหญ่มากครับ ตัด
เอารถไถไปยังวะ
อึบอึบ
เอาแล้วครับเอาแล้ว
ว้า ว
พานไก่
หืมหัวน้ำ
พานไก่เอาแล้วครับโอ้โห แม่ยังเต็มรังอยู่เลยครับ ทำไปได้ครับอย่าเอามาใกล้ค่อยนะครับ ค่อยเหลียนนะครับ
ครับผมหัวน้ำอู้โคตรดีเลย ปิดตาทุกรูเลยครับช่วงนี้ เสียแม่ครับ เปิดรังใหญ่เลยเนี่ย ทุกติ่งครับทุกติ่งรังนี้
ลอยมาลอยมาไม่ได้พอจะพาเอาหนูไทย
ทางนี้ก็ อาจจะเป็นรอยแหละ รอยอัพเลยนี่
หัวหน้าเขาตัดจักเซนนี่
มาครับผม ดีเดินมาเห็นผึ่งมิ่ม หน่อยๆอยู่สีล่างครับเดินดูแล้ว <laughs> มาตัดกันครับนี่ รังน้อยๆอุปุอิปิดีครับ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ฮะ มาเลยเหรอ เดี๋ยวจุดธูปกันผม ปลอดภัยที่สุด โอ้แสดงว่ามีคนมาชกป่าก็ด้วย
เออเฮ้ยนี่อีกลังหนึ่งเฮ้ย ดูกดเปลี่ยนเอาครับ ถือของเสียเลย
โอ้ปิดตาอย่างดีเลยครับน้ำไม่ใช่คนนะ
เดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยว
โอ้มาช่วยกันถือกันเลย
ตัด
โอ้โหเหลี่ยมเลยครับ
มาหือ
น้ำอะไรจะดีขนาดนี้
ปาดโทนมเด็กหน่อยก็บ่ได้ ห่วย
<laughs> เหลี่ยมเลยนี่
แม่หมุนไปอย่างขักเลยทางยา
สุดรู้ไหมเหรอ ก็บอกมาหาคนช่วยถือหน่อย โอ้นี่ครับหลังมันสวยๆ ถือว่าสวยเลยหลังนี่
หัวหน้าเสียงไหม
นั่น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  นั่น
นั่น
นั่นอะไร อู้
เออเฮ้ย
พอดีคำครับผมอุ้ย แหลมแหลม อ่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่อีกรังหนึ่งครับนี่ รังนี่ช่างเชิงรังใหญ่อยู่ครับ
ไม่ไม่ต้องเอากล้องมานี่หรอก
เอา
ไม่ต้อง
พานช่วยถือ
อืม
นี่ก็ขายได้ประมาณสามสิบครับ สามสิบกีบ นี่ครับรังหนึ่งครับผม โอ้รังนี่รังใหญ่ครับ
ดูลังด้วย แต่ลังต่อไปนี่คือยูนี่
โอ้หัวน้ำ สุดติ่งครับรังนี่ ใหญ่ครับ
เอายังเลย
กำลัง
โอ้ยหัวหน้าสวยกันพี่
เดี๋ยวแบกดูกันครับผม อู้ ขับน้ำครับผมเต็มอัดตัด พึ่งเดือนห้าครับ เอาตัดกิ่งโคนครับโอ้หัวน้ำ แปะ นี่
นี่หัวหน้าสวยเลย
ฝากดำเนินสะดวกครับ
ครับ
เร็ววะ
ที่ข้างล่างข้างล่าง
เร็ววะ
มันมันอันนั้นแทงข้างล่างอยู่ นี่ยังสวยเลย น้ำเต็มเปี้ยเลยวะเนาะ
ไหนวะ คิดยังไงวะ ปึ๊บปึ๊บ
โอ้โห
ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยโอ้ยน้ำ
มีเสียอู้
เตะ
โดนนั่นน่ะ
น้ำเตะอู้
โอ้โอ้โอ้เครือ้โอ้ยเครือมันปาด
โอ ย โอ้ย โอ้ นี่ครับ กวดกวดแม่ครับ โอ้หัวน้ำ
นี่หัวหน้าเปี้ยเลย
โอ้ เออเออ จากกองเยี่ยมไป
เดี๋ยวตากล้องขยับออกกันครับ
แต่กองเยี่ยมยิงเลยแล้ว นี่ครับหัวน้ำครับสวยๆแม่แตกนิดนึงครับ จะได้เลย